สวัสดีจ้า พบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อ วันนี้พี่อั๊วะมีอะไรแซ่บๆอีกแล้วจ้า นี่จ้า เรียกร้องกันมาเด้อจ้าเด้อ กุ้ง ดองซีอิ๊วเกาหลี แล้วก็แซลมอนดอง ใส่กระปุกเดียวกันเลยเด้อจ้าเด้อ ดองฉ่ำๆ คืนนึงเด้อจ้าเด้อนี่เด้อ โอ้ย ขอชิมกระเทียมก่อน อื้อหือ ดูเนื้อแซลมอน เดี๋ยวพี่อั๊วจะเทลงมา ดองเกาหลีเด้อจ้ะเด้อ ดองเองเด้อ ซื้อส่วนผสมมาทำมาดองเอง ศึกษา คนเราเนาะอยากเป็น ซื้อเขามันก็แพง มันก็หลายบาท งบต้นทุนเราก็ไม่ค่อยจะแบบมากมายนะจ๊ะเนาะ ดู เนื้อเด้งๆเลยพ่อแม่พี่น้อง ดูนะ กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี สูตรพี่อั๊วะพาแซ่บ <laughs> พี่อั๊วะพาแซ่บทำเองเด้อจ้ะเด้อ นี่ดูแซลมอน โอ้ย มันมันลื่นๆ โอ้ นี่ดูกุ้ง เด้งๆเลยเนี่ย คืนนึงเด้อจ้ะเด้อ ไม่ต้องใส่ช่องฟรีซ ใส่ใส่ช่องธรรมดาเอา นี่แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดจ้า ดูอืมอืมผักแกล้มเราก็จะมีนี่มะระจีนเด้อจ้ะเด้อนี่มะระแล้วก็ไอ้ผักชีก็น้อยหนึ่งแล้วแค่แครอทน้อยหนึ่งผักอะไรที่เหลือๆก็เอามากินเคลียร์ตู้เย็นก่อนเนาะจ้ะเนาะมาจะกินแซลมอนให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันเด้อเนี่ยของโปรดไปซื้อเขาก็มันก็นั่นเนาะซื้อเขาก็ยังไงอะแพงอันนี้งบไม่ถึงสองร้อยเด้อจ้ะเด้อแซลมอนชิ้นหนึ่งกุ้งไม่ถึงสองร้อยเด้อจ้ะหอมหอมกลิ่นกับซีอิ๊วหวานเราไม่ต้องไปซื้อเขาแล้วเนาะเราทำกินเองเนี่ยลองกุ้งดูพ่อแม่พี่น้องขออนุญาตใช้มือเลยเด้อเรื่องมากแครอทแซ่บแซ่บที่ไม่ค่อยจะติดเด้อเราจะทำชิ้นน้อยชิ้นใหญ่เราก็ทำนะจ๊ะเนาะ มันอยู่ที่เราปรุงเนาะ แซลมอนจะออกแบบ เนื้อเด้งๆฉ่ำๆเนื้อแน่นๆแบบอื้อหือ อื้อ แต่ก่อนทำแต่ดองน้ำปลาเนาะดองน้ำปลาเป็นอย่างเดียว วันนี้ถ้าเออลองมาทำอันนี้โอ้อร่อย อื้อหือ กุ้ง โอ้พ่อแม่พี่น้องแซ่บ เข้ากัน เว้ย จะใช้มือนะ เอาตรงๆโง่มาตั้งนาน <laughs> ไม่ศึกษาเนาะ ของอร่อย ไปซื้อเขากินกับแม่กล่องนึงก็ได้กุ้งสามสี่ตัว สุดยอดพ่อแม่พี่น้อง จะใช้มือแหละ คีบยาก ยอดแซ่บมาก หวาน เราจะใส่หวานน้อยหวานมากกันแล้ว น้ำตาล อืม